หัวไป หัวไปแสกหน้าไป ยิงเข้าไป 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 โอ้ยกี่ลูกวะเนี่ย
Olha a explosão, quando ela bate com a bunda no chão, quando ela mexe com a bunda no chão, quando ela joga com a bunda no chão, quando ela sarra e o bumbum no chão.
กราบสวัสดีพี่น้องชาวอาร์คอีกเช่นเคยนะครับ กับผมนายปัตตภี และเรายังอยู่ในเกม ArkMobile ใน อี พี ที่สามนะครับสำหรับซีรีส์การเอาชีวิตรอด ไอ้สามตัวเนี้ยมันมาเดินวนเวียนอยู่แถวบ้านผมอะคือแล้วมันหายใจดังมากอะ คือถ้าฟังดีๆนะครับ จะได้ยินเสียงมันหายใจเนาะแบบ ผมโคตรรำคาญเลยผมนอนไม่หลับอะ ผมรู้นะว่าไอ้สามตัวนี้มันนัดมา swinging กัน คือผมไม่ได้อิจฉานะ คือคือผมอยู่คนเดียวอะ <laughs> ให้ผมไปไปไปอะไรก็ขายได้อะ คือ พอพอพอ บ้าบอ คือแต่ประเด็นคือมันอยู่อยู่กันสามตัวไงครับ คือเราจะจับสามตัวเลยไม่ได้ เพราะว่าอีกสองตัวมันก็จะไล่ขวิดเราเนาะ เราก็ต้องต้องต้องฆ่ามันสองตัวน่ะ เอ๊ะเอ๊ะต้องล่อดีกว่าเนาะ ต้องล่อมันให้ออกมาข้างนอกตัวหนึ่ง แต่ผมชอบที่สุดคือตัวสีเขียวครับ มันสวยดี เพราะฉะนั้นแล้ว ไปกันเลย ไป ตามไหม มา ตามมา ไหนอยู่ไหน มาแล้วครับ <laughs> มันมาแล้วครับ มันมาแล้วครับ วิ่งสิลูก โอ้ย บอกให้วิ่ง เออ หิวอ๋อหิวขึ้นมาอีก เอาเตาอย่าขวางเตา ไปครับ ล่อมันไป ให้มันออกห่างจากกันก่อน กูจะวิ่งไปโดนดับเตอร์แดกจริงๆเลย หินก้อนนี้พอใช้ได้นะ ขึ้นได้ไหมเนี่ย เฮ้ย มันขึ้นได้ เฮ้ย มันไม่ใช่สีเขียวเนี่ย คือผมอยากได้สีเขียวอะ เฮ้ย สีเขียวตามอยู่ปะ สีเขียวมันวิ่งตามผมมาอยู่ครับ แต่มันก็เลิกตามแล้ว มันยังไม่ยอมทิ้งห่างจากกันเนาะ เนี่ยตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละที่จะเอา มาออกมา ออกมาจากเพื่อน ไม่ต้องไปให้เขาคุ้มครองมากนะ มา ตามมา วิ่งหน่อยสิเพื่อน เอ้ย ตามมา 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 นะทำไมตัวนี้ตามเรื่อยเลยโอ้ยมึงรักเมียมึงมากเลยดิ ตายตายตาย โอ้ย ยังล่อมันออกจากกันไม่ได้นะครับ แต่มันหันมาโหละต้องวิ่งกลับไปดูดู ไปไปไปตัวเขียวหายไปไหนแล้วหิวน้ำอีกเอา กินน้ำก่อน โอ้ยทั้งหิวน้ำทั้งเหนื่อย ชีวิตน่าสงสาร ไปครับ เอาละมันน่าจะห่างจากกันพอสมควรแล้วน่าน่าจะไม่ตามแล้วน่าจะเหลือตัวเดียว แล้วกลับไปยุทธศาสตร์เราได้ ตามมาเพื่อน เฮ้ยติดต้นไม้ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันวิ่งช้าจังเลยวะบางทีผมก็แตะสองทีแล้ว มันไม่ค่อยวิ่งเอาเลิกตามอีกแล้ว ทำไมหายโมโหง่ายจังเลยเล่า ยิงตูดมึงเนี่ยมึงไม่เจ็บเหรอหืมเอาไอ้นี่เสือกอีกแล้ว ตัวเสือกไหมแล้วครับผม ดีโร่ตัวเสือก มา เฮ้ยแขกไม่รับเชิญมาครับ ตายสิรออะไรเรา ตายสิตายตายไปซะ มันไม่ตามอ่ะมัน ไม่เจ็บบ้างไง ยิงก็ไม่โดน ถึงไหมเนี่ย ไม่ถึงเอา เป็นธนูนี่มึงน่าจะตามไหม เออมา ไม่เจ็บบ้างหรือไงไม่แค้นบ้างหรือไง ตามมา ขึ้นไป มาแล้วครับมันมาแล้วครับ เป็นอะไรมึนเหรอทำไมเดินช้าจังเล่า เดินช้าจังเล่า ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป เอายิงยิงสิครับรออะไรเลเวลสิบห้า เอาเฮ้ย แท็กถึงด้วยว่ะ เอาเฮ้ย ไม่ค่อยดีเว้ย นี่ไหน เอ้า มันขึ้นมาได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วจะตายแล้ว โอ้ยตายตายขึ้นเขาได้ มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน โอ้ยมือสั่นไงอะไรจับไทตะเก้มือสั่นตายแล้วเฮ้ย มันหายโกรธแล้ว หายโกรธแล้วเหรอตัวเอง ขอสอยตูดหน่อยแล้วกันงั้น เฮ้ยเดี๋ยวโดนมัน มันปิดทะลุหินได้ อืม ยิงเข้าไปยิงเข้าไปแสกหน้าเข้าไปสิแสกหน้าเข้าไปสิเอ้ยอะไรวะ มึงทำได้ยังไงวะมึงปิดทะลุหินได้ไงวะ กูไม่ยอม แลกด้วยชีวิต ไป ใกล้มันมากไม่ได้ ใกล้มันมากไม่ได้ หายโกรธอีกแล้วหายโกรธอะไรง่ายจังเลย ยิงเข้าไปสิ ยิงเข้าไปสิ จังหวะนี้มันหันตูดให้ ยิงเข้าไปสิหัวไปหัวไปแสกหน้าไปยิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป อุ้ย กี่ลูกวะเนี่ย เฮ้ยเอ้ยมาอีกแล้วโอ้ยโอ้ยตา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 ย โอ้ย หิวหิวหิว กินก่อนกินก่อน ติ๊กมันมีมาเยอะไม่ต้องกลัว ทีเดียวเราตายแล้วเนี่ย ไป มึงกับกูไม่ใครก็ใครแล้ววะ เฮ้ยมันเข้ามาแล้ววะ มันเข้ามาแล้ววะ ต้องใส่จังหวะมันหันหนี ยิงทีดูมันทำไม มา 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 ยิงไม่โดนเลยเหรอเนี่ย เริ่มสั่นเหรอเริ่มสั่นเหรอ ซึม ซึม สอยตูดมันสอยตูดมันยังไม่กล้าไปใกล้ มีบทเรียนเยอะเนาะเราสลบสลบมึนมึนสลบครับผมวู้ฮู้ เออเฮ้ยไหล ไหลไปไหนแล้วเฮ้ย อย่าไหลสิลงทะเลไม่ได้ ไม่ได้ เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้ เก็บเบอร์รี่ไปใส่เบอร์รี่ไป อย่าไปไหนดิอย่าไปไหน อย่าไปแล้วขอร้อง อย่าจากก็ไปไม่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 อย่าไหล มึงอย่าไหลตายดิอย่าไหล เฮ้ยกูจะจับมึงได้นะ กูเกือบตายดิเห็นไหมเนี่ยอย่าไหลดิ โอ้ยตายแล้วเฮ้ยมันไปไหนอะ เฮ้ยใครผ่านไป มันมีอะไรยกมันไปเปล่ามีมดหรือเปล่า กองทัพมดกำลังยกมาอยู่หรือไงเนี่ย เฮ้ยไม่สิ ไม่ไหลสิไทเก้ เอ้ย ไม่ทำอย่างนี้ อยู่กับเรา นายอยู่ตรงทะเลทำไมอ่ะนายใช้อาบน้ำเหรอ อย่าทำอย่างนี้ไทเก้ อยู่กับเรา อยู่กับเรา เอาละครับ ผมต้องใช้วิธีปัดหน้าจอทิ้งเนาะ มันก็หยุดไหลได้เว้ย คือเกมจะทำอย่างนี้กับผมไม่ได้ครับ เพราะว่าผมไม่ได้ผิดอะไรอ่ะ ผมก็ทำตามขั้นตอนอ่ะ คุณจะมาไหลทิ้งไม่ได้ ผมเลยต้องรีบปัดหน้าจอทิ้งเนาะ ตอนนี้ก็มืดแล้ว เดี๋ยวขอเปิดแสง โอ้ยสวยงามนะเนี่ย อืม ถ่ายรูปคู่หน่อยสิ ถ่ายรูปคู่หน่อยสิ ข้าบอกแล้วใช่ไหม ว่าข้าจะเป็น ราชาแห่งอาร์ค <coughs> โอ้ยตายตายมึงเนาะยังจะขอบทพูดอีกเนาะมึงเนาะ แล้วครับตอนนี้ก็รอนะครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้เบอร์รี่จะพอเปล่า ผมผมว่าผมไปเก็บเบอร์รี่ดีกว่าผมกลัวไม่พอกลัวหน้าแตกอีกครับ เอ้าโอ้ยทิ้งไม่ดูเลยมันในน้ำนั่นน่ะตาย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 ทิ้งมันบกสิเออไปเก็บเบอร์รี่มายังไงก็เอาสักอีกตัวไปเลย ไปไหนอยู่ไหน แกจะได้เป็นผัวเมียกันไม่ต้องพากจากกันไงเล่า มีไข่ให้กินกินแม่งเลย เฮ้ย เอาไข่มันมามันจะตามไหมวะเนี่ยลืมไปแล้ว ลืมตัว ตามมาก็จับอะครับกลัวอะไรล่ะครับ ตามป่าวะ ไม่ตาม <laughs> ก็ตาขาวเกินเอ้ยมันมาจริงด้วยป่ะ ไปเอาไข่มันมา ไปไปไปเฮ้ยจะตายนะโดนขวิดไม่ได้นะ ไปขึ้นหินก้อนนี้ ตามมา มาเรา ยกนี้เอายิงไม่โดน ไปยิงเข้าไปยิงตูดไป อุ้ยไม่ได้ว่ะ ยิงตูดมันไป ยิงตูดมันไป มันก็สลบสิ เข้ามา ง้างรอแล้วเข้ามา มันวิ่งมันจะสลบใช่ไหม เอาจะสลบ เอาจังหวะนี้ ต้องต่อยครับ เอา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 สิครับ รออะไรล่ะครับ โอ้โห สวยงามครับ ยัดไปอย่างไวครับ ยัดเบอร์รี่ไปอย่างไวครับ โอ้โห โอ้โห ใจเต้น ใจเต้น ใจเย็นฮูขี้ใจเย็น ไม่ต้องกระโดด ไป ตัวนู้นตื่นหรือยัง อุ้ย ยังไม่ตื่นอีกเหรอลูก อุ้ย ไม่น่าจะทันอยู่ สองที นี่เหลืออีกเม็ดนึงเอาไป โอ้ยยังไงก็ทัน มา แกได้อยู่แล้วสองคนผัวเมีย มารับใช้ข้า เฮ้อฮ่าฮ่าฮ่าโอเค ได้อยู่ ได้อยู่ หาเก็บเบอร์รี่กันครับผม ระหว่างนี้ เผื่อไม่พอ เก็บสิลูกเก็บ เก็บ ไม่ใช่ต่อย เก็บเบอร์รี่นะครับ อ้าววันนี้เป็นวันดี สีสุก เกือบจะได้ขายหน้าแล้วนะครับเนี่ย ไปไปไป อีกทีนึง เต็มมา ลุกขึ้นมา ฟิว เอ้ายัง บัตโท มาอีกแล้ว ไอ้ ไอ้บ้า เอ้ย จะอะไรกับกูจัง อืม ไม่ได้ เอาเลย เลย กูมีธนูนี่หว่า จะหนีทำไมวะ จะหนีทำไม มีธนูจะหนีทำไม ลืมหรือยังไง ลืมหรือยังไง มาที่มา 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 ปัดโถ มีธนูเราวิ่งหนีอยู่นั่นแหละ บ้าบอลืม แม่ ลืมว่าเรามันเทพ เอาหิวข้าว ไปต้อนรับสมาชิกใหม่ สมาชิกคนแรก สมาชิกลูกเรือคนแรก มาหืม ยืนหล่อเลยนะครับ โอเค อ๋อ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเมียเนาะ ไป ตัวเมีย ไปหาผัวมึงไป อ่า อารมณ์ดี พ่อมีความสุข ไม่มีทุกข์แล้วมันสนุกจังเลย เอาเป็นตัวเมียเหมือนกัน ตายแล้ว รอแป๊บนึง ขอยืนเท่ๆหน่อยดิ ไม้ใกล้ดิ ไม้ใกล้ ถ่ายรูปจบคลิปหน่อย เอาละครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะชอบกันเนาะ ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดติดตามผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ผมจะพยายามลงคลิปให้ได้ทุกวันนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอให้เป็นวันดี สวัสดีครับ ไป